愿一朝入梦，万事如空，天不遂人愿。
ดึกดื่นป่านนี้ท่านมาทำไม
หากไม่มาพวกเจ้าจะคุยกันอีกนานแค่ไหน
ท่านหึงเหรอ
ไม่รู้ เสี่ยวจริงๆเจ้าช่วยข้าหน่อยนะเสี่ยวจริงๆคนดีของข้าช่วยหน่อยนะเสี่ยวจริงๆ
พวกเจ้าเด็กขนาดนี้ คุยอะไรกัน
ปล่อยข้า
จวินเป่ยเย่นี่ เรื่องนี้เนี่ยให้ท่านช่วยก็ได้นี่นะ เป็นเพราะท่านนั่นแหละเล่นงานข้าอย่างเจ็บแสบทำให้ข้าติดหนี้ตั้งล้านตำลึงอ๋อท่าน ข้าก็เคยช่วยท่านมาก่อนนะ
ขอบใจ
เรื่องขอบใจนะช่างมันเถอะคือว่าท่านไม่คิดจะตอบแทนเลยเหรอ
อยากให้ข้าตอบแทนอะไรเจ้าล่ะ
ยืมเงินหน่อยสิ ที่ข้าติดหนี้ล้านตำลึงวันนี้เป็นเพราะท่านนะ ในใต้หล้านี้เหลือแค่องค์ชายสี่แห่งเทียนเชียที่ช่วยได้ไม่มีใครแล้วนี่ถือซะว่าเป็น ค่ายากันแล้วกัน
ข้าเคยบอกเลย ว่าให้เจ้าช่วยข้า
โอ้ เสี่ยวชิงชิงเจ้าดูเขาสิทำไมไม่มีเหตุผลแบบนี้ขอบคุณสักนิดก็ไม่มีเขา อย่าไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม
เจ้าทำอาชีพอะไร
ข้าเป็นสัตวแพทย์
<laughs> เจ้าเป็นสัตวแพทย์ก็รักษาแค่โคม้าในบ้านสิออกมาวิ่งพล่านข้างนอกทำไม
นี่ องค์ชายพูดเช่นนี้ผิดแล้วในฐานะสัตวแพทย์ความรู้กว้างขวางหากไม่ท่องไปเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์แบบนั้นจะใช้ได้อย่างไร อะไรคือวิ่งพล่านไปทั่วถูกหรือไม่
<laughs> ข้าว่าเจ้าควรจะ พูดให้น้อยหน่อยจะดีกว่า
แล้วข้าก็ คนอย่างท่านนี่มัน
มันอะไร
ถ้ารู้อย่างนี้นะท่าน เฮ้ย ช่างเถอะ เดี๋ยวท่านต้องมาขอความช่วยเหลือข้า จำไว้นะเจ้าเป็นหนี้ข้า เสี่ยวฉิงฉิงจำไว้นะเจ้าเป็นหนี้ข้า <laughs> ไม่ยุติธรรมเลย ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความยุติธรรม <laughs> ไม่มีความยุติธรรมเลย
ข้าว่าเจ้านิสัยดีจริงๆเลยนะ ไม่ว่าคนแบบไหนก็คุยได้
ดึกดื่นป่านนี้ท่านมาทำไม
หากไม่มาพวกเจ้าจะคุยกันอีกนานแค่ไหน
ท่านหึงเหรอ
ข้าหึงเจ้าอย่างนั้นเหรอ
เขาเคยช่วยท่านนะ
ช่วยข้าแล้วอย่างไร ข้าคืนเงิน1 ล้านนั่นแทนเขาได้
จริงเหรอ งั้นขอบคุณแทนเขาด้วย
เจ้าเป็นอะไรกับเขา มีสิทธิ์อะไรมาขอบคุณแทน
ข้าน่าจะถือว่าเป็นเพื่อนกระมัง
ต่อไปพบเขาให้น้อยหน่อย
เพราะอะไร
ทำตามที่ข้าบอกก็พอ
พูดหรือไม่ก็เรื่องของท่าน ทำหรือไม่ก็เรื่องของข้า
พูดอะไรนะ
พยุงหน่อย ท่าน